ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Kaykai Salaider Channel Channel นะคะอุ๊ยขอโทษ
กระแทกหัว
ขอโทษค่ะ
วันนี้นะฮะเราจับไอ้พวกที่ไม่ยอมโดดบันจี้จัมป์มาเล่นพารามอเตอร์
อ่า
หน้าซีดอยู่คือแบบสั่นยิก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 เลยแต่เราจะเล่นกันทั้งหมดหกคนนะผมมาดูว่า
นี่
พารามอเตอร์คืออะไรครับ
ใคร คล้ายๆเครื่องร่อนไหม
ที่ยี่ห้อกล้อง Lumix หรือเปล่า
นั่นมัน
พานาโซนิก
อะไรวะบูม
ใครกลัวเล่นไม่กลัวอยู่แล้วแต่
ตอนแรกถามว่าอะไรวะใครกลัวต้องเล่นเพราะมันจะได้สนุกไงแล้วอยู่ดีมันบอกไม่กลัว
อ่า ไหนดูคน
ไม่กลัวเนี่ยอยากเล่นมากเลยแต่อยากให้คนอื่นเล่นมากกว่าตอนนี้แต่อยากให้คนอื่นเล่นมากกว่า
<laughs> เสียงมันแผ่วๆจำได้ไหมไอ้คลิปที่บูมมันไม่ยอมโดดบันจี้จัมป์กับพี่คิงอ่ะมีแค่สองคนในสไลเดอร์นะที่โกงอ่ะบูม
อ่า จำได้ ใช่ เกิดอะไรขึ้น
จะไม่บอกจริงเหรอเออตอนไม่ตอนที่มึงจะเล่นใช่ไหมแม่งต้องฝันนะพอมึงเล่นอีกอะ
เออเพื่อนทักมา เออ เพื่อนฝันว่าอะไร
เฮ้ย
ที่สุดในชีวิตแล้วนี้ ให้ล้านหนึ่งก็ไม่โดด
ตอนนั้นพี่
มีบูมกับพี่คิงที่ไม่ยอมโดดบันจี้จัมป์เพราะกลัวความสูงนู่นเนียนเลย
เราดูดิ
ตอนตอนตอนขับเครื่องบินนี่ก็ไม่ขึ้น
ไม่รอด
งั้นนะฮะทีมแรกนะครับผมจะให้เอาคนกลัวๆก่อนเก๋บูมพี่คิงสามคนนี้
อ่าเซตนี้
อะไรกลัว
ไปชั่งน้ำหนักเลย
ไม่เห็นน่ากลัวนะ
พี่ไปแล้วที่ไม่ยอมเล่นอีกคนหนึ่งนะ
ปะ
เกิดอะไรขึ้นวะ เออกูตื่นยังอ่ะ
สองคนนี้สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตคือความสูง
ไปทำไปดำนาเหอะ
ไหนอะไรน่ากลัว
<laughs> ไอ้บูมมันชอบดำนาเมื่อวานบูมดำนาก็ดำมาแล้วจะกลัวอะไรวะ
อยากดำนาอีกรอบนึง
พี่เชื่อว่าไปอะพูดเล่นเว้ยพี่อะไม่ได้เล่นหรอก
พร้อมเลยอ่ะ
จริง
ใช่ไหม
จริงพี่ถือโกโปรขนาดนี้แล้วนะ
พี่ถือจะถือไม้แล้วเนี่ย ต้องจับเล่นให้หมด
ไม่เขาฝากถือเมื่อกี้
มาเร็ว
อะไร
บูม
เล่นกับหมาเนี่ยตอนเนี้ยทำไมไม่เอาแบงค์อ่ะแบงค์อ่ะ
บูมแหละไป
อะไร ทำไมไม่เอาแบงค์
บูมเร็วไปใส่ชุดเร็วไปค่ะเดี๋ยวเราไปใส่ชุดเลยโอ้พวกนี้ดูไม่ใจเลยเอาตรงๆนะความกลัวอยากทำอะไรก็กลัวไปก่อนไงอยากจะรักแล้วกลัวไปก่อนไม่กล้าขึ้นพารามอเตอร์แล้วจะได้ขึ้นได้ยังไงมาแล้วชุดมาแล้วค่ะมาเราได้ชุดแล้วเราจะทำการเปลี่ยนชุดสามสองหนึ่งเฮ้ยใส่แล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเวลตันอะเป็นคนเวลตันแล้วตอนเนี้ย
แหมทำอะไรไม่กลัวอยู่แล้ว
เฮ้ยบูมไปเร็วสนุก
ผมจะบีบนะครับคุณเนี่ยที่ไม่ยอมโดดบันจี้จัมป์เพราะว่าแพ้บอลตอนนั้นอ่ะ
อ๋ออันนี้เอา
ใช่ไหม
ไป
อันนี้เอาคืน
อะไรอีกอ่ะ
ผมจะบอกนะบ้านผมอ่ะอยู่ชั้นที่สามร้อยกว่า
อืม โอ้ยทำไมสูงขนาดนี้เนี่ย
สูงกว่านี้แต่ถ้าอยากสูงกว่านี้ใช่ไหมโดยไม่ต้องขึ้นพารามอเตอร์นะแนะนำให้ทุบตีพ่อแม่จะสูงมาก
เป็นเปรตเลย
ไปเชิญเลยครับเชิญเลยเดี๋ยว
ไม่รู้เลยอ่ะ
แนะนำเป็น
ผมไม่เล่นวันนี้ผมกลัวเหมือนกัน <laughs> ไปเลยครับไปเลย
เฮ้ย ไป
มีประโยคนึงที่ท่องแล้วจะสบายใจขึ้นปลอดภัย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 
สาธุ
ปลอดภัยสุดๆพี่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราไม่ได้ขับเองพี่เขาขับโอ้โหสุดยอดนักบินนั่นน่ะเราพร้อมแล้วเพราะว่าเราชั่งน้ำหนักใส่ชุดแล้วเราใส่พ็อปใส่หมวกใส่กล้องติดกล้องอะไรพร้อมแล้วทีมงานก็พร้อมตอนนี้เราพร้อมจะขึ้นแล้วครับไม่ไหวแล้ว
พร้อม ไม่
ไอ้บูมยังไม่
ครับ
ไม่พร้อม
ยอม
วู้บูมพร้อมบูม
ไม่
บูมบอกยังไม่พร้อม
พร้อม
ไม่พร้อมจะไปดำนา
ดูดูนะ
บูมไปดำมาแล้วมาเร็วอ๋ออันนี้รู้แล้วอันนี้คืออะไรไม้เกี่ยวมาเร็วดึง
ดำอีกรอบได้
เร็ว
มาเลยมาเลยกุ๊ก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 
ไม่พอ
เร็วขึ้นเครื่องบูม อ่ะน้องเก๋ลำนี้ อันไหนแรงสุดพี่ อันไหนแรงสุดให้คนอื่นขึ้นเลย อันไหนแรงสุดให้คนอื่นขึ้นเลย
อ๋อลำนี้อ๋อยสุดครับลำนี้อ๋อยสุดครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวของเก๋ขึ้นเสร็จแล้วเราไปดูเพื่อนๆบูมกับพี่คิงดูว่าจะเป็นยังไงสองคนนั้นน่าจะตื่นเต้น
อ่า
ขอเร็วๆแรงๆนะพี่ เครื่องสองเครื่องนู้นไหน
เป็นไงบ้างพี่
อยากอยากอยากเปลี่ยนตัวมาก
ไหวปะ
ไม่ไหวแล้วบอกเลยไม่ได้
พี่
acting นะครับคิงอะสิ่งที่กลัวที่สุดคือ snake กับความสูงฮะ
อ่า นี่แหละเดี๋ยวพี่ได้พิชิตโอเคพี่สู้ๆ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนี่จะไปแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่คิงขึ้นแล้ว
ผมกลัว กลัว
บูมเป็นไงเห็นยังเห็นยังเห็นพี่คิงยัง
<laughs> นาไม่มีความสุขเลยตอนเนี้ยอยากไปดำนา เอ้ยไม่อยากเล่นเลยจริงๆ
กบกบโปกดยังครับโอเค
พี่หัวใจผมสั่นกล้องก็ต้องถือกลัวก็ต้องกลัว
ไปละเจอกัน
อะไรวะเนี่ย
มันกดกดไปไหมพี่ ได้เนาะ กล้องนี้มา เดี๋ยวเราจะไปหา
ว้าว
เดี๋ยวเกดจะบรรยายบรรยากาศให้ฟังนะคะ ว่าอยู่ข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไง มันหนาวไหม นี่ดูหน้าพี่คิงสิ กลัวมากๆ โอ้ บอกเลยว่าเนี่ยเป็นวิวทุ่งนากับพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเลยนะ แบบนี้หายากมากๆ ถ้าเกิดว่าอยากดูต้องมาขึ้นพารามอเตอร์ที่เชียงใหม่นะคะ
ว้าว
จริงๆ ถ้ามาเช้ากว่านี้จะมีหมอกด้วย สวยมาก แล้วตอนนี้นะเรากำลังบินผ่านเมฆนะคะทุกคน เฮ้ยเมฆหรือหมอก <laughs> นี่พี่คิงเขาเป็นคนที่กลัวความสูงมากๆ เวลาถ่ายคลิปกับเก๋เนี่ยไม่เอาเลยเรื่องความสูง แต่ว่าบอกเลยว่ารอบเนี้ยพี่คิงอ่ะไม่ขึ้นนะจะเสียดายเอานะ เจอวิวแบบเนี้ยหายกลัวเลยอะดิ ไปครับพี่นักบินพาบูมบินเฉียดเขาเลย เป็นไงเสียวไหม เฮ้ย แต่ทุกๆคนไม่ต้องกลัวนะ พารามอเตอร์คืออากาศยานที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ถ้าเครื่องดับเนี่ยสามารถล่อนจอดได้สบายเลย แต่ตอนนี้นะเก๋ก็เจอพี่นักบินกำลังแกล้ง เฮ้ย แกล้งได้ไงเนี่ย ไม่ทันตั้งตัวเลย แอบเสียวนิดนึงนะเนี่ย พี่นักบินพาพี่คิงบินผ่านเมฆว้าว ถ้ามาเช้ากว่านี้ฟินแน่นอนนะเสียดายเสียดาย
Wow.
ตอนนี้บูมีแวะคุยกับเก๋ด้วย แต่จริงๆแล้วไม่ได้ยินอะไรเลย เพราะว่าเสียงเครื่องดังมากแล้วเสียงอากาศก็จะดังด้วยนะ ตีหน้าเลย บินเลียงไล่ระดับกันเอาเป็นไงอ่ะ จากล่างไปบนจากบนไปล่าง มุมนี้เก๋จะเห็นเพื่อนๆอยู่ด้านล่างด้วยนะ เก๋อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะ
Wow.
มันคุ้มจริงๆ
Wow. Wow.
น่ากลัวปะ
หายกลัวละตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรแล้วตอนเนี้ยความกลัวหายไปเห็นเก๋เมื่อกี้เก๋ดิฟ
ว้าวเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
นึกว่ารถไฟเหาะงงมากเก๋ทำได้ไง
เป็นไงบ้างพี่
ครับ อันนี้ลงมาแล้วยังมีชีวิตอยู่ไหม
ว้าว ความรู้สึกเป็นไงครับ
<laughs> ก็ชิลๆเหมือนบินได้สนุกดี
จริงเหรอ
ใช่ นี่ต้องมองข้างบนตลอดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มองมองข้างล่างแล้วแบบน่ากลัวอยู่
วิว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 
เขาบินสูงอยู่นะครับ
เฮ้ยดูเก๋ดูเก๋ดูเก๋
โอ้ยมือสั่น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 เอ้าโย่มือสั่นโย่โย่
เป็นไงบ้างตีลังกาด้วยเหรอได้ข่าว
เกือบตีลังกาแล้ว
เห็นเอียงอย่างเงี้ยแหละเงี้ยโค้งเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีแบบเล่นอย่างนั้นด้วยแต่ว่าตอนนั้นน่ะจะออกมาแล้วดีนะไม่ได้กินอะไรเข้าไป
ไปแล้ว
เฮ้ย เอ พี ดี
กูกลัวจริง
เอ พี ดี
เฮ้ยพี่เขาแกล้งก
เอ้ยูเอ พี ดี ไอ เอ พี ไอไอ้ซ่งไอ้ไปหนี
เอ้ยบอกเลยว่าเอ็งอ้วกข้างบนแน่
ลมดีจัง
เอ็งอ้วกแน่
เรียก
หายปวด
อยากเห็นคนไทยบินได้มาได้ที่สกายวิวเชียงใหม่นะคะ
น่ากลัวไหม
สวยมาก
ฮะสนุกไม่น่ากลัวเลยบอกเลย
น่ากลัวไหม
เกรับประกัน
สนุก รับประกันเดี๋ยวเราให้ทีมต่อไปเนี่ยนี่ก็คือซุงกับไป
จะบอกว่าเนี่ยยอมบินแล้วงั้นแปลว่านี่ผ่านภารกิจแล้วนะ
อ่า
ผ่านพวกเราผ่าน
ผ่านแล้ว ไม่ต้องแกล้งแล้วนะครับต่อไปไม่ใช่จับงูเห่านะไม่ได้
อย่า อย่าลืมทาลิปมันก่อนขึ้นด้วยนะครับ
ทำไม
ปากแห้ง
ปากแห้งเหรอ
ลมตี
เออตีปาก
ไอ้ไปหน้าแหย่
เลยอย่างเงี้ย
ไอ้ไปไอ้ไปหน้าแหย่
ลมตี
อ่ะไปดู
ไอ้ไปแอบหน้าแหย่
โห มันจะ เพราะ
เก๋เล่นน่ากลัว
โอ้โห
มันมีแบบโหตะแคงด้วยเหรอเนี่ย
ไปกลัว
อะไร
แอะ
อะไร
เอออะไร
อะไร
ไปเป็นอะไรอ่ะ
ใครกลัวครับใคร
อ๋อเนี่ย
ไปเป็นอะไรอ่ะ
เออซูไม่ใส่หมวกรอแล้วไป
เอาของในรถก่อน
มึงไม่ใช่นั่งรถหนีนะ
คนอื่นก็ขึ้นแล้วอย่าไปแล้วนั่งเลยนั่งเลยไปไป
ไปแล้วนะ
บายบายทรง
เล่นแล้วอ่ะ
บายบาย
เออเนี่ยใส่หมวกใส่อะไรขนาดนี้แล้วไปเร็วไป ทีมนี้ไม่ใส่เสื้อส้มด้วย
เฮ้ยซุงไปแล้วซุงไปแล้วซุงไปแล้วทุกคน
ส้ม
ว้าว ว้าว
Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumbs down that check. No drip this. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. That ten run through my hands, I'm by my lonely. Turn to a savage, now
พี่บินมาแล้วกี่ปีฮะพี่ปลอดภัยได้ไหมครับ พี่ปลอดภัยได้ไหมครับ โหใจหายวะ อ้า อ้าโอ้โอ้ shit อ้า โอ้ โอ้
Gonna try to keep the pace, but someday we will find that the world has changed, but we stay true to each other. I will always be there for you whenever you need my help. I'm taking my time to be your rock. I don't ever wanna be apart. You gotta know, every day.
โอ้ไอ้ทรงแวนแล้วไอ้ทรงแวนแล้วโอ้ shit shit อย่าอย่าอย่า ไอ้ทรงเล่นท่าไอ้ทรงเล่นท่าแล้ว อ้า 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 อ้าบอกแล้วว่าจะเล่นท่าโอ้เวียงเวียงโอ้โอ้โอ้ อ้าว
Wow. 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 Wow.
โอ้ย โอ้ยจะมึนมึน อ๋อ อ๋อ เจ้า อ๋อ โอ้โห ตึง หูตึงหูตึง อ๋อ โอ้ shit โอ้ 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 โอ้น่ากลัว บอกเลยครับใครจะเล่นก็เตรียมใจไปดีนะครับเพราะว่ามันโหดมากจอดจอด ไม่จอดไอ้ ไอ้เจ้านึกว่าจอด เออ ตกใจโดน นี่เรามีโดรนเทพเทพ เอส พี วี จากพี่ตั้มเขามาช่วยถ่ายนะเป็น คนขับโดรน เอฟ พี วี ระดับโลกเขามาช่วยถ่ายมุมสวยๆโหดๆไว้อู้มาแล้วโดรนโคตรเท่มีปาดหน้าด้วยปาดหน้าปาดหน้า ลงแล้ว เตรียมรับแรงกระแทก โอ้ อ้าวมาแล้วพื้นมาพื้น เอ้าเอ้า เอ้ายาเขาได้ เอ้า เอ้า เอ้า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  เอ้า เอ้า อ่าโอเคบินได้โหดมากครับพี่จะอ้วกอะ
สะใจไหมครับ
สะใจมากครับสุดยอดมากเกือบอ้วกพี่แกล้งผมได้ไหมฮะ
ไม่ได้แกล้งพี่ไม่ได้แกล้งครับไม่ได้แกล้งจัดเต็มครับ
พี่จัดเต็มเลยนะเนี่ยผม ผมบอกว่า <laughs> ไม่เอาเสียวจัดเต็มซะโยกทั้งลำเลย สุดยอดมากพี่สุดยอดมากผมมาก
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหแม่งเห็นดาวรอดมาได้ก็บุญแล้วครับผมรอดผมรอดนะครับท่านผู้ชมดีไม่ใช่วันสุดท้ายของ เอส พี ดี ครับ รอดไปทำดีดีกว่าเอ้ยรอดไปแจกตังค์ก่อน
อันนี้ที่ไหนนะคะ อีกรอบหนึ่ง
ที่นี่เชียงใหม่สกายวิวอ๋อ
เชียงใหม่สกายวิว
ครับของเราเนี่ยเขาเราเป็นโรงเรียนสอนบินพารามอเตอร์แล้วก็เป็นสถานที่ฝึกซ้อมนะเพราะหลานๆที่อยู่ในครอบครัวก็ติดทีมชาติกันหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
เป็นไงบ้างทุกคนเป็นไงสนุกปะ
สนุก คือมันเห็นมันเห็นวิวเขารอบด้านเลย
บอกแล้วว่ามันไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
Feel good
ไปดูในฟุตได้ไม่มีอะไรน่า
มากๆเกือบออก
มัน
กลัวเลย
มันคืออากาศยานที่ปลอดภัยที่สุดเป็นอากาศยานที่สามารถเข้ามาเรียนรู้อย่างเงี้ยอย่างที่เราเข้ามาเรียนรู้ทดลองการบินดูกับครูฝึกว่าเป็นอย่างไรมาเรียนมาฝึกแล้วก็ต่อต่อไปเป็นเป็นเครื่องบินเป็นอะไรต่อต่อไปได้ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบินครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จบคลิปพี่ฝากจบคลิปค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
ใช่
subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม subscribe เยอะๆนะครับ
อ่า ไปครับบ๊ายบา
ไปละบ๊ายบาย
ย ฟู่ขึ้นฟ้า